เพราะการโพสต์สตอรี่เนี่ยมันช่วยให้คนเห็นได้ง่ายขึ้น แต่บางครั้งก็มีบางคนที่เราไม่อยากให้เขาเห็น และไม่อยากให้เขาเข้ามาคอมเมนต์นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้นายตึงหนือจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่ากำหนดการมองเห็นสตอรี่ Facebook ของเรา เฉพาะบางคนที่เราอยากให้เห็นเท่านั้นนะครับ วิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับการกำหนดว่าจะให้ใครเห็นสตอรี่ใน Facebook ของเราบ้าง อยากจะให้เห็นเฉพาะคนกลุ่มนี้คอมเมนต์ได้เฉพาะคนกลุ่มที่เราเลือกเท่านั้นนั่นเองนะครับ วิธีการตั้งค่าก็ไม่ยากเลย อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook ของเราเลยครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราอยู่ในหัวข้อสตอรี่แบบนี้นะครับ แล้วกดเข้าไปที่เครื่องหมายบวกสร้างสตอรี่ของโปรไฟล์เราได้เลยครับกดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาในหน้าสร้างสตอรี่แล้วนะครับ ให้เราสังเกตที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองที่อยู่บริเวณมุมขวาบนตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ในนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าว่าใครสามารถดูสตอรี่ Facebook ของเราได้บ้างนั่นเองนะครับ โดยอย่างในที่นี้มีให้เราเลือกหลายหัวข้อเลยครับ ค่าเริ่มต้นนะครับที่ทุกคนตั้งไว้ก็คือสาธารณะนะครับ เวลาเราโพสต์สตอรี่ Facebook เนี่ยทุกคนจะเห็นหมดเลย แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนให้เห็นเฉพาะเพื่อน เราก็มาติ๊กเลือกที่หัวข้อนี้ได้เลยนะครับ พอติ๊กเลือกนะครับจะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาแบบนี้ ให้เรากดที่ปุ่มบันทึกอีกหนึ่งครั้งนะครับ พอเราเลือกให้เห็นเฉพาะเพื่อนเสร็จแล้วนะครับ เรายังกำหนดได้อีกด้วยนะครับว่าจะซ่อนจากเพื่อนคนไหนบ้างนั่นเองนะครับ เผื่อมีเพื่อนใน Facebook บางคนที่เราไม่อยากให้เห็นนั่นเอง เราก็สามารถเข้าไปกำหนดค่าได้นั่นเองนะครับ ว่าจะให้เพื่อนคนไหนเห็นบ้าง และสุดท้ายนะครับ ถ้าอยากให้เห็นอยากให้คอมเมนต์เฉพาะคนที่เราต้องการเท่านั้นเนี่ยมาเลือกแบบกำหนดเองได้เลยครับ ติ๊กเลือกเข้าไปเลย พอติ๊กเลือกเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้ครับ ให้เราติ๊กเลือกว่าจะให้เห็นเฉพาะใครบ้างนั่นเองนะครับ ตัวอย่างในที่นี้ผมจะเลือกให้เห็นเฉพาะนายหนืดตึงนะครับ เราก็ติ๊กเลือกแบบนี้เลย แล้วก็ย้อนกลับออกมานะครับ พอเราตั้งค่ากำหนดการมองเห็นสตอรี่แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ย้อนกลับออกมานะครับทำการโพสต์สตอรี่ได้ตามปกติเลยนะครับและต่อไปนี้สตอรี่ Facebook ของเราก็จะเห็นเฉพาะคนที่เราตั้งค่าไว้ คอมเมนต์ได้เฉพาะคนที่เราตั้งค่าไว้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการกำหนดค่าให้ใครเห็นสตอรี่ Facebook ของเราบ้างนั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ